สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อสำหรับในสูตรนี้ ก็จะเป็นสูตร 2 ตัวบนล่างในสูตร A4 สูตรนี้กัน ก็สถิติท่านผู้ชมในสูตรนี้ 14 งวด หลุด 1 งวด แล้วก็งวดที่ 15 ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ผลรางวัลออกที่ 8 4 3 แล้วก็ 6 1 ล่าง แล้วก็ในงวดที่ 15 ไม่มีตัวชนเนาะในชุดจับคู่ก็หลุดเนาะไม่มีทั้ง2ตัวบน แล้วก็2ตัวล่าง แต่จะมีเข้าอยู่ตรงนี้ 3 เข้าหลักหน่วยบน แล้วก็ 8 เข้าหลักร้อยบน 6 เข้าหลัก10ล่างจะมีอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมตามที่งวดที่หลุดสำหรับในสูตรนี้สูตร A4 จะถ้าสมมุติว่าเราปรับสูตรในสูตรแรกเนาะก็จะเป็น 0 1 ตรงนี้ก็จะเข้าที่ 6 1 ล่าง ตรงนี้ ก็เหมือนงวดนี้ที่ไม่เข้าทั้งบนและล่าง แต่จริงๆแล้วถ้าเราปรับสูตรตรงนี้เป็น 5 แล้วก็ 6 5 6 7 8 ก็จะเข้าที่ 6 2 บนตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้สำหรับในสูตรนี้เราก็ยังตามกันต่อแล้วก็ลงให้เป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมจริงๆแล้วเราจะทำเทียบกับสูตร A3 เนาะว่าจะมีตัวเลขตัวไหนที่ชนกับ A3 แล้วก็มีจับคู่ตัวไหนที่ชนกับ A3 จะเป็นสูตรที่มาคู่กันเอาง่ายๆก็คือจะเป็นสูตรที่มาคู่กันกับ A3 กับ A4 เดี๋ยว ช่วงท้ายเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับในชุดสรุป2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง ว่าสูตร A3 กับ A4 ชนที่ตัวไหน จะให้เน้นไปที่ ตัวเลขตัวไหนหรือคู่ไหนประมาณนั้น อ่ะสำหรับในงวดนี้ท่านผู้ชมในงวดที่15ก็จะเป็นงวดที่ยังไม่ได้ปรับแก้สูตรเนาะก็จะเป็นหลุดในงวดที่2สำหรับในงวดนี้ อ่ะ มาดูกันต่อสำหรับในงวดวันที่16ธันวาคม2567นี้ สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมเราก็จะใช้ผลรางวัลที่1ของงวดล่าสุดเนาะก็จะเป็น6 6 9 8 4 3 6 1อ่ะมาดูสูตรแรกกัน สูตรแรก เราจะใช้ตำแหน่งหลักร้อย1ครั้ง บวกด้วยหน่วยล่าง1ครั้ง ก็จะเป็น8บวก1ได้9จริงๆแล้วจะเป็น9บวก2คงที่ แต่เราจะขอเป็น บวก1ไปอีก3ครั้ง9บวก1ได้10ก็เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2สำหรับในสูตรแรกจะขอปรับแก้เป็นตัวเลขทั้งหมด4ตัว ในชุดนี้ ต่อมาก็เป็นสูตรที่2สูตรที่2จะเป็นตำแหน่งหลัก10บนของงวดที่แล้วคือตัวเลขตัวนี้ บวกกับ10บนของงวดล่าสุดก็จะเป็นตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็น2 2บวก4ได้6บวก1คงที่เป็น7บวก1คงที่เป็น8บวก1คงที่เป็น9ก็ ในสูตรที่2ทำได้6 7 8 9เดี๋ยวเราก็จะมา จับคู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสำหรับใน งวดนี้ จะเป็นงวดที่16สูตรแรก9 0 1 2สูตรที่2 6 7 8 9ก็จะดูเยอะนิดนึงเนาะสำหรับในสูตรนี้ จับคู่ ก็จะเป็น 96 97 98 99 06 07 08 09 16 17 18 19 26 27 28 29 ก็จะทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 14 16 16 คู่เนาะในงวดนี้จะเป็น 16 คู่ ในชุด 2 ตัวบนล่าง ในงวดนี้ ตัวแรกที่ชน งวดนี้มีชนคือเลข 9เลข 9 0 1 2ไม่มี มีอยู่ตัวเดียวท่านผู้ชมชนไปที่เลข 9 ถ้าเลข 9 มาในงวดนี้ ก็จะเป็นชุดนี้ท่านผู้ชม 96 97 98 99 90 91 92 2 4 6 7 7 คู่นี้ ในงวดนี้สูตรนี้ชนที่เลข 9 ก็มาดูว่า จะมีมาให้เห็น ในชุด 2 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างหรือไม่สำหรับเลข 9 ตัวนี้ที่ชนเนาะ แล้วก็ ในA4 นี้เดี๋ยว ในคลิปที่เป็นสรุปเดี๋ยวจะไปเทียบชนให้เนาะว่า สูตร A3 กับ A4 ชนที่ตัวไหนแล้วก็จะไปจับคู่ที่ตัวไหน นะสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม ก็มีสถิติการเข้า มาทั้งหมด 13 งวดเนาะหลุดไป 2 งวดสำหรับในสูตรนี้ที่ยังไม่ได้แก้สูตร หลุดไปในงวดนี้แล้วก็งวดนี้ ถ้าปรับแก้สูตร เป็นสูตร แรก 4 ตัวสูตรที่ 2 4 ตัว สำหรับในงวดที่หลุดก็จะไม่หลุดเนาะก็จะเป็น เข้า 62 ตรงนี้ แล้วก็งวดล่าสุดก็จะเข้าที่ 61 ตรงนี้ สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สำหรับในงวดวันที่ 16 ธันวาคม สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ